นะคะ เป็นรถที่เหมาะกับทุกบ้านเลยค่ะ
ค่ะ หลังคา panoramic sunroof ที่ทำให้ห้องโดยสารแลดูโปร่งมากยิ่งขึ้นค่ะ
มาพร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวาง เป็นได้ทั้ง เอส ยู วี
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมง่ายๆเพียง
ติดต่อเข้ามาหาพวกเราสามคนได้นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาพบกับ GLC สองสองศูนย์ ดี เครื่องยนต์ดีเซล
สามแบบ สามสไตล์
ในแบบที่เป็นตัวคุณ ไปชมกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ GLC สองสองศูนย์ ดี สวยคุ้มค่าราคาโดนใจ มาพร้อมกระจังหน้าแบบใหม่ที่ดูทันสมัยและสวยสะดุดตามากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้ GLC สองสองศูนย์ ดี คันนี้ยังมีระบบทัชสกรีนเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานเพียงปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นเองค่ะ และแน่นอนค่ะ ถ้านึกถึงรถคันนี้ก็ต้องนึกถึงพื้นที่ใช้สอยที่กว้างขวาง เก็บสัมภาระได้อย่างมากมายนะคะ เป็นรถที่เหมาะกับทุกบ้านเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ สวยคุ้มค่า ส่วนเรื่องราคาโดนใจแน่นอนค่ะ รุ่นนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แต่ว่าตอนนี้เรามีราคาพิเศษนะคะ สองล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ แต่ต้องรีบหน่อยนะคะ เพราะว่ารถเรามีจำนวนจำกัดค่ะ
สำหรับคันนี้ GLC สองสองศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Dynamic มาพร้อมกับไฟหน้า Multi Beam แอล อี ดี ที่มีฟังก์ชันการใช้งานถึง ห้า โหมดด้วยกันค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะ เรายังมีระบบ Keyless Go ที่ให้ความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ว่าคุณจะล็อกรถหรือเปิดรถก็ทำได้ง่ายๆเพียงแค่มือสัมผัสค่ะ และที่พิเศษสุดสำหรับรถคันนี้ค่ะ หลังคา panoramic sunroof ที่ทำให้ห้องโดยสารแลดูโปร่งมากยิ่งขึ้นค่ะ ที่พูดมาทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้ คุณสามารถเป็นเจ้าของในราคาพิเศษเพียง สามล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถมีจำนวนจำกัดนะคะ รีบติดต่อมาที่แก๊ปได้เลยค่ะ
GLC สองสองศูนย์ ดี Coupe เอ เอ็ม จี Dynamic มาพร้อมกระจังหน้า Diamond Grille เพิ่มความโดดเด่นด้วยโลโก้ Mercedes-Benz ขนาดใหญ่เพื่อความสวยสะดุดตาค่ะ เพิ่มความสปอร์ตด้วยชุดแต่ง เอ เอ็ม จี รอบคัน และด้วยรูปทรงคูเป้ที่โค้งมน เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้ เมื่อวิ่งบนท้องถนนจึงสวยสะดุดตาหลาย ๆ คนแน่นอนค่ะ มาพร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวาง เป็นได้ทั้ง เอส ยู วี อเนกประสงค์และความสปอร์ต ตอบโจทย์ทุกๆการใช้งานแน่นอนค่ะ ทั้งหมดนี้มาด้วยราคา สี่ล้านสี่หมื่น แต่เราไม่ขายค่ะ ช่วงนี้เรามีแคมเปญพิเศษ ลดเหลือราคา สามล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ แต่เรามีจำนวนจำกัดนะคะ รีบติดต่อเข้ามานะคะ
สนใจเป็นเจ้าของ Mercedes-Benz ทุกรุ่น
หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมง่ายๆเพียง
ติดต่อเข้ามาหาพวกเรา สาม คนได้นะคะ
ก้อยจันทิมา
แก๊ปเขมจีรา
Puynoon พิมพ์วลันค่ะ
มาพบกันที่เบนซ์ตลิ่งชันค่ะ
มาพบกันที่เบนซ์ตลิ่งชันค่ะ